วีระคาร์เซอร์วิสครับ Toyota Harrier นะครับ เกียร์ดังเกียร์หอนนะครับ จากชลบุรีลงมาแล้วเกียร์นะครับ การโดนกันไวช้าไม่ได้ที่นี่นะครับ อาการเกียร์ดังเกียร์หอนนะครับ วิ่งหน่อยเดียวก็หอนละหอนแรงมากนะครับคันนี้ วีระคาร์เซอร์วิสครับลงเลยยกไปเดี๋ยวยกวางรอไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ นะยกไว้รอนี่ก็ได้ รอจัดการถาดก่อน Toyota Harrier ครับเกียร์หอนนะเกียร์ CVT จัดการให้นะครับซ่อมได้เรื่องเกียร์ออโต้ไว้ใจเรานะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ แต่ไม่นานนะงานด่วนงานไวที่นี่นะครับ ช้าไม่ได้นะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ Toyota Harrier นะครับ อะไรมีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นไฟวิวนะครับ
ฮัลโหล เอา60กล่องนึง